วันนี้ผมมีเหรียญหล่อยอดนิยมอันดับหนึ่งของหลวงปู่หมุน มาแนะนำวิธีการดูเก๊แท้กันนะครับ มีวิธีการดูอย่างไรไปชมกันครับ มิติใหม่แห่งการรับประกันพระเครื่องนะครับ เช่าพระกับทางร้านปุ๊ร้อยเอ็ด ตอนนี้ สามารถเช็คออนไลน์ได้นะครับ ด้วยบัตรแข็ง นะครับ เป็นบัตรแข็ง PVC กันน้ำ นะครับ เงื่อนไขรับประกันเหมือนเดิมนะครับ ตามหลักมาตรฐานสากล นะครับ สามารถที่จะสแกน QR code ดูรูปเพิ่มเติม นะครับ ออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ เพียงเปิดกล้องมือถือแล้วก็สแกนมาที่ QR code นะครับ สามารถเช็คได้เลยนะครับ บัตรแข็งเนี่ยผม แนบให้กับเพื่อนๆที่เช่าพระกับทางร้านทุกองค์นะครับ ยกระดับการรับประกันที่มาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรวจเช็คว่าเป็นพระองค์เดียวกันได้ โดยที่สามารถสแกนแล้วก็ดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับเหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้หลวงปู่หมุนนี่ถือได้ว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งของหลวงปู่นะครับ มีราคาสูงกว่าทุกรุ่นนะครับ อันนี้ไม่ได้เทียบกับเนื้อทองคำนะครับ ถ้าเทียบกับเนื้อรองๆเดียวกันเนี่ยเหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นพระที่มีราคาสูงที่สุดของหลวงปู่นะครับ เป็นพระหลักแสนนะหลายๆแสนนะครับ ใครมีผมยินดีรับเช่าให้ราคาดีนะครับ เหรียญนี้นำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนำมาทบทวนความรู้วิธีการดูนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญมีการจานเลข2ฝั่ง นะครับ เป็นของแปลก rare item นะครับ เนื่องจากว่านะครับในตอนการจานแรกๆเนี่ยเหรียญรุ่นนี้จานเครื่องนะครับ จานเครื่องด้วยมือ นะครับ ตอนแรกอาจจะยังไม่คุ้น นะครับ ยังไม่ถนัดมาก จานอาจจะมีการผิดพลาด ดูแล้วเหมือนจานเป็นเลข 35 หรือยังไงเนี่ยนะครับ เป็นเลขที่ผิดนะครับทำให้มีการมาจานอีกฝั่งหนึ่งเป็นเลข 39 ที่ถูกต้องนะครับทำให้เหรียญนี้พิเศษแล้วก็หายากไปในตัวนะครับ เป็น rare item ไปในตัวนะครับ การพิจารณาเก๊แท้นั้นสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ของเก๊ยังทำได้ไม่เหมือนหน้ายังไม่เหมือนนะครับ ตัวล่าสุดที่ผม เห็นเนี่ยก็คือยังไม่เหมือน เพราะฉะนั้นเช่าหาสบายใจได้นะ แต่ก็เช่ากับคนเป็นที่เขารับประกันนะครับ สำหรับ พระหล่อเนี่ยเหรียญหล่อเนี่ยจะเหมือนกับกริ่งหรือว่าเหรียญหล่อโดยทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะการหล่อแบบโบราณเนี่ยจะมีการขึ้นหุ่นเทียนนะครับ ขึ้นหุ่นเทียนต่อเป็นช่อนะครับ ต่อเป็นช่อสำรอกหุ่นเทียนออก แล้วก็หลอมโลหะให้เป็นของเหลวเนี่ยเทลงไปแทนที่นะครับ เทลงไปแทนที่ นะครับ แล้วก็ ได้ออกมาเป็นช่อมีการตัด แล้วก็แต่งตะไบคล้ายๆกับพระหล่อทั่วไปนะครับรายละเอียดตรงนี้ผมจะไม่ได้ลงลึกนะครับเรามาดูหลักการง่ายๆในการดูเลยนะครับ อันดับแรกนะครับพิมพ์จะต้องถูกต้องคำคลาสสิกเดิมๆจดจำหน้าหลวงปู่ให้ดีนะครับเพี้ยนจากนี้วางนะครับเพี้ยนจากนี้วางอาจจะเป็นรุ่นใหม่ๆหรือ ไม่แท้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจดจำหน้าหลวงปู่ให้ดีนะครับ เมื่อพิมพ์ถูกต้องแล้วนะครับเพื่อนๆความคมชัดก็เป็นสิ่งสำคัญนะความคมชัดหมายความว่า ย้ำนะความคมชัดของพระหล่อจะไม่เหมือนพระเหรียญปั๊มนะครับ ความคมชัดก็จะอยู่ในระดับหนึ่งจะไม่ตื้นเบอร์เหมือนพระถอดพิมพ์อันนี้ก็อาจจะต้องอาศัยประสบการณ์ส่วนตัวนะครับเนื่องจากพระหล่อบางจุดนะบางจุดนะครับกระแสโลหะไหลไปไม่ทั่ว นะครับไหลไปไม่ทั่วไม่ถึงก็อาจจะหล่อติดบ้างไม่ติดบ้างก็มีโอกาสเป็นไปได้หรือจะมีฟองอากาศหรืออาจจะมีฟองอากาศบางจุด ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูธรรมชาติโดยรวมนะครับย้ำกับเพื่อนๆนะครับว่าเหรียญหล่อจะไม่เหมือนเหรียญปั๊มนะครับจะไม่ได้คมเป๊ะเหมือนเหรียญปั๊มถ้าเหรียญปั๊มต้องคมมากๆนะครับจดจำคำนี้ให้ดีนะครับ ต่อมาในการพิจารณานะเพื่อนๆดูผิว นะผิวของเหรียญเนี่ยผมว่ายังใช้ได้อยู่นะครับธรรมชาติของสีผิวโดยรวมเนี่ย ถ้า ใครที่ผ่านตาพระน้อยก็อาจจะยังไม่ ชำนาญอาจจะใช้จุดนี้ดูยากแต่คนที่ผ่านมือเยอะๆนะครับมีประสบการณ์ ดูจากผิวแท้พระแท้เลยก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับ และก็อีกจุดที่อยากให้เพื่อนๆดูนะครับ เรามาเข้ากล้องขยายเลยดีกว่า สำหรับเหรียญหล่อโบราณเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะของคราบดินในหรือว่าคราบเบ้า นะครับอันนี้คือผมใช้กล้องขยายซูมให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน จดจำธรรมชาติของดินให้ดีจดจำธรรมชาติดินในให้ดี นะครับลักษณะเม็ดดิน นะครับกรวดต่างๆเนี่ยเพื่อนๆดูให้ดีสีนะครับจะไม่ได้หนีกันมากนะครับ รวมทั้ง ลายมือนะครับ ลายมือแรกๆอาจจะจานเกร็งๆหน่อยอาจจะยังไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ สำหรับลายมือเหมือนที่เราเขียนเนี่ยครับบางทีเขียนสวยไม่สวยแต่จะไปในแนวเดียวกันนะครับเพื่อนๆ จะมีลักษณะการจานไปในแนวเดียวกันนะครับดูธรรมชาติตรงนี้ให้ดี พระเก่าแห้งเดิมๆ นะครับพระที่แห้งเดิมๆเนี่ยดูความเก่าความแห้งดูสนิมนะครับรุ่นนี้มีสนิม ทุกองค์นะครับมีมากมีน้อยต้องมีนะครับเพื่อนๆ นะครับเป็นธรรมชาติของเหล็กต้องมีสนิมนะครับ นะครับด้านหน้าด้านหลังลักษณะการจานเนี่ยดูลายมือนะครับให้ดี คืออาจจะไม่ได้เป๊ะๆนะลายมือจานแรกๆนะครับอาจจะเกร็งๆหน่อย ลายมือเลขหลังๆก็อาจจะคล่องขึ้นนะครับ แต่ว่าเหรียญต้นๆเนี่ยลายมืออาจจะเกร็งๆหน่อยนะ แต่ว่าก็จะไปในแนวเดียวกันเป็นลายมือเดียวกันนะครับใช้ดูได้แล้วก็จุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆพลิกมาด้านล่าง จะต้องมีรอยตะไบ นะครับจะต้องมีรอยตะไบเบอร์ตะไบจดจำให้ดีนะครับเป็นเหรียญหล่อ นะครับ เหรียญหล่อที่ตัดจากช่อมีรอยแต่งตะไบเบอร์ตะไบจำให้ดีนะครับของแท้ๆต้องมีนะครับเพื่อนๆพระมีราคาสูงเพราะฉะนั้นการเช่าหาระมัดระวังเช่ากับคนเป็น นะครับ เช่ากับที่เขาประกัน นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับที่สำคัญเพื่อนๆต้องเคยเห็นองค์จริงแล้วก็ผ่านตาของแท้บ่อยๆแล้วก็จะได้พระแท้ได้ไม่ยาก นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญดูง่ายอีกเหรียญหนึ่งนะครับแท้ตาเปล่า นะ สำหรับใครมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนต้องการเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับหลวงปู่หมุนหลวงพ่อกวยหลวงพ่อคูณหลวงปู่หงพรหมปัญโย นะ ยินดีรับเช่าให้ราคาดีนะครับทักไลน์มาไลน์ดี @pu86 ตัวนะครับ วันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดลาไปก่อนขอบคุณมากที่ตามรับชมนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านครับสวัสดีครับ